สวัสดีครับก็มาอยู่กับผมนะครับ Iczen Gaming นะครับกับเกม ROV นะครับวันนี้ผมก็จะมาเล่นตัวละครที่ชื่อว่าหยานนะครับวันนี้ก็เล่นเป็นฟาร์มนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าในเกมจะเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลย ลิงกิ้งปาร์คได้ไหม
แค่นี้ก็พอแล้วเฮีย ได้แล้วแต่มึงเลยอะไร
อย่าห้าวนะมึงเล่นลิงชอบห้าว
เล่นลิงหาวกูอะ
ใจเย็นๆฟังธรรมะปรัชญาคำคม
ลิงหาวอะ
ลืมเก็บ stack เลยมัวแต่คุย
เอ๋
เธอไอ้ไปดูแดงด้วยแดงมึงหายแล้ว
มันอยู่ตรงนั้นหมดอะไม่น่าเอาหรอกใช่ไหมไม่น่าโดนหรอก
สนจ้ะ
ต้องผมตัดฟ้าเลยนะเอ้ยตัดกลางเลยนะ
ครับ
โอ้โห กูครึ่งหลอดเลยเฮียได้อยู่ครับได้อยู่เขาชื่ออะไรนะพี่รัติการเนี่ยผมลืมชื่อเขาละ
อืม
ไปเป็นคนมันลุมกูโอ้
เยอะ
เด็กมันแค้นเด็กมันแค้นเด็กมันแค้นกู
เคลลี่อย่ายืนนี่ <laughs> มันมาแล้วร้อยวันพันกว่าเรื่อง เอา
มันแค้นกู
เยอะกำลังไป
แล้วผมตายปะให้ทายเรียบร้อย เคลลี่ถอยถอยถอยฮะถอยฮะ อุ้ย
เฮ้ยยุยไม่ธรรมดายุยอะ
อุ้ย กูบอกแล้วพี่แพนเขาเมดธรรมชาติ
มึงก็ไปดูถูก carry เขามึงดู carry ไม่ธรรมดา
มึงเล่นเอาของมึงให้รอดเถอะ
<laughs>
เป็นเข้า อ้าวมีคนตายว่ามีคนตาย เอา บ้านมีไม่กลับเป็นไงก็หมึกเปิดสวยมากเลยเมื่อกี้
ดูกลางให้หน่อยนะกูไม่มีเลือดว่ะ มีเลือดดูกลางให้หน่อย
ไอ้หลอดเขียวๆเรียกว่าอะไร
เลือดน้อยไอ้เหี้ย
<laughs> เออมึงก็บอกสิกูเลือดน้อย
เหี้ย ไอ้เหี้ยกูต้องพูดอะไรแค่อย่างประโยคเดียวไอ้สัส มุลาดอยู่ไหนไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮียโคตรเอาเลยว่ะ
เปรี้ยวเป้าเหลือเกิน แม่งเอาจัดวะ
มึงอะไม่ใช่มั้ย
จะได้ไหมเนี่ยเหี้ย
ได้
นะคะ
มุลาดมาปาดเลย
เอา
ควยอะไรควยอะไรเอา
โอ้ย skill ไม่โดน ตัดไม่ทันว่ะ
รู้ไงต้องโดนอ่ะ
เอาโอ้โหขึ้นบนมาแป๊บเดียวล่างแหกเลย
แหกจะแรกค่ะ ไปดูเลนกูได้เฮียป้อมกูแตกแล้วป้อมกูแตกแล้ว
ผมก็ลืมบอกว่าแบบโลมไม่ต้องมา
ป้อมกูจะแตกแล้วเนี่ย
ขึ้นไปด้วย
อย่าเพิ่งแตกรอกูก่อน
ตั้งรถ
เฮ้ยมาตรงผมได้นะมาเขาน่าจะขึ้นมากันหมดอ่ะ เนี่ยมาละมาละ
มูลาลงไปด้วยแล้ว
โอ้ยผมใส่ให้ทุกอย่างแล้วว่ะ
อืม
เอ้าไอ้ปายไม่มาแล้ว ช้าไปแล้วเพื่อน
ป้อมบนกูดิเฮีย
โอ้เมื่อกี้ถ้ามากันหมดอ่ะผมว่าได้สี่อ่ะ
ไม่พอไงแค
ไอ้เฮีย
เออ
รี่
ขึ้นมาช้าเกิน
นะคะ
กูขอฟาร์มก่อนแล้วกันเดี๋ยวกูมีของเดี๋ยวกูไปเซิร์งด้วย
สวย
ในเฮียเอ้ยเพนมีหน้าอยู่ข้างล่างรอซ้อนกูอยู่เนี่ยเพน
กันคีไว้อย่างเดียวพอละ
ให้
คนเขาจะได้เล่นได้ทั้งนั้น
ไอ้ไปเล่นบนเลย ไปเล่นบนเลยพอกูแล้ว
เอ้า
โอ้ยมันใบอะไรหนาวะเหี้ยแม่งใบแหลกเลยไอ้สัตว์ โอ้โหไอ้เหี้ย
เย็น
ว่า
แม่งคอกูแล้วก็ใบกูอีก
ใจเย็น ใจเย็นเย็น
ครับ เย็นครับ
เย็นครับ
ตักมา
ไว้เยอะๆนะอย่าให้กูเกิดแค่นั้นแหละ
เอ๊ะ ตัดให้หมดแล้ว
ให้ล่อตีหน่อย เอามัน
ถอยก่อนผมไม่มีเลือด
อันล่างเดี๋ยว
โอ้โห โอ้โห ทีเดียวเดียวพี่เบิร์น
โอ้ย กะลี
ตายแน่นอนครับกาลีไม่ต้องห่วง
โอ้ย
เอาปะล่ะเงากูปะล่ะเห็นเอาปะล่ะ กักให้หน่อยครับ โอ้โห สวยอยู่สวยอยู่พี่แพนเล่นได้สวย พี่แพนหนีสวย โอ้โหมันคอโดนอ่ะ
อืม ไม่มีฟิกเกอร์ไง
สวยโลนสวยโลน
ไม่กันกลางหายไปแตกไม่ทันละ
<coughs> ไม่ทันแล้ววะ
ปล่อยป้อมแม่งดีกว่า บนโดนพี่แมน
นะ
รอดมาครับรอดมา นี่แหละนี่แหละรอดมาสวย เฮ้ยเอ้ย เขาคอสวยจัดอ่ะ มาเพนมามา มามา
ตกใจเลยอ่ะ
มา มามากูคนเดียวเอง
ไปเติมไปเติม ไปเติม
มา ดันป้อมไป เริ่มแล้วไม่ต้องซีเรียสเริ่มไหวแล้วเริ่มเกิดแล้ว
เคอยู่
ผมเกิดแล้ว เทลถอยแบบถอยด่วนเลยนะครับเทล
โดนมา ต้องโดนปิดนะคะ
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาดิ
รอมันมากัน
เฮ้ย
ตายเลย
สู้มันไม่ได้เลยเหรอไป ถอยครับถอยไม่เอาละ
ปาดเลย ปาดแรงปาดแรง
นึกว่า
แป๊บนึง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  สวยเทล โอ้ โอ้มูหลามันควรตายอ่ะลมไปไหนครับเนี่ย ระวังแตกนะ
กำลังมาครับ
ไม่มีใครอยู่ด้วยเลยนะ ถ้ามันจะเอาก็ปล่อยไปไม่ต้อง
ใจไม่ด้านพอ
ตัด
น่าจะมาหากูแล้ว ไปก่อนแล้วกู กลับ
เอาไปเอา
ป้อมได้ป้อมมันยังไม่เอาหรอก
ถ้าจะเอาตรงนั้นกูก็ไม่เอา
เอายังไม่เอา
dark อะ เดี๋ยว เล่นได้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 
ก็โซนไปก่อนเดี๋ยวกูลังไป
ไล่เองมา สวยไปตรงนี้ดิ
คุยอะไรกะลีคุยอะไรอะ
ตรงนี้ดิ
คุยอะไรอะ กูบอกกูขอมีขอแป๊บ
ไปกันบนให้ทีไปกันบนให้ทีไปกันบนให้ที
งง
ที่เหลือเอากลางเลยครับที่เหลือเอากลางเลยอ๋อแล้วมึงเป็นโลมแล้วกูไม่เอาอ่ะ ล่างครับล่างล่างล่าง
มึง ไอ้มึงบอกมูหลาดได้ว่าถึงตากูแล้ว
นี่
ทำได้ช็อตเดียวเล่นแย่มาทั้งเกมไอ้เหี้ย
เอามึงดูว่ากูมีของแล้วไงเพื่อน
อะ
กูไม่ได้กลัวหรอก
อย่าพึ่งครับไม่มีเทลยิงอ่ะต้องมีเทลมายิงอ่ะป้อมอ่ะ ป้อมไม่ได้
มาเล่นเกมอยู่ เพน
จ้องจะเล่นคุณ
เข้ามั่วซั่วตัวเหล่งไง
สวยครับสวยสวยสวย
มันเข้ามั่วซั่วแล้ว เวเข้ามั่วแล้วเพนอะ ไอสัตว์มูลาดกูจะเอามึงไอ้เหี้ย
เจอตัว
ถอยกันครับถอยกันครับถอยกันครับเขาเยอะกว่าแต่ก็รู้อยู่ของฟูของจะฟูแล้ว
พลอากาศเอกฟูฟู
เอาผมเหลืออีกนิดไม่เท่าไหร่ฟูแล้ว
ดาร์กเกิดดาร์ก15นะ ไม่มาเอาแน่
ครับ ครับครับผม
โซนเลยมาโซน มานาไม่มีด้วยกูเหี้ย
คีบเขาสูงเขาไม่มาหรอกครับ
ตักเพนดีกว่าวะ
ตักเพน
โอ้โหเหี้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
แหม
วิ่งมาดูเฉยๆเอาได้นะจริงๆแล้วอ่ะเอาเลยป่ะ
แวน
แล้วไงอ่ะ ก็ได้โลมอ่ะไม่ได้แวนก็ได้โลมอ่ะมาดิ
ทิ้งก็โดนไอ้เหี้ย
ก็เอาดิครับดาร์กอ่ะเอาดิครับ
เอาเร็วเลย
ไปไม่ต้องมาตีหรอกไปโซนดีกว่าไป ไปรออยู่ข้างหลังนู่นอ่ะ ดูว่ามันมาเปล่า
กูว่าไปกันล่างดีกว่ามั้งกูเนี่ย
จบ
บุหลายังไม่ยันตีไหมนะยังไม่ตีนะ
มันน่าจะพุ่งกลับไปแล้ว กูยืนรอให้มันมาตีกู
แวนอยู่นี่แวนอยู่กับกูเนี่ย แดง แดงอยู่ กูรอมันมาพรุ่งนี้มัน
เฮ้ยลมใจเย็นนะครับเพื่อนตามไม่ทัน เดี๋ยวผมจะปล่อย dark ตอน55เอ้ย55 32เลยเหรอ เดี๋ยวแล้วกัน
ไอ้กูขอฟ้าได้ปะ
เอาไปดิเอาไปดิ
มีฟ้าปะ
เตรียมได้เข้ากลางนะ
อยู่บน อยู่แดงหมดเลยโอเค
dark มาแล้วนะ dark มาแล้วนะ
รอล่อมูลาดีกว่ากู
dark มาแล้วนะเอ๊สวยสวยสวยผมเล่นฟรี
ได้ไอ้อันติแล้วอันติแล้วมีหน้า ไป
ก็หมดไปดิครับ แล้วกูจะตายให้มึงไหมล่ะ
หล่อวะเพนจะโชว์ช็อตหล่อ
ชิวๆไม่ชิวอะเหนื่อยอยู่ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับหยานในตานี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Follow ไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าผมจะมาเล่นตัวอะไรติดตามดูได้เลยนะครับ ที่ช่อง YouTube นะครับ Iczen Gaming นะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ